สวัสดีครับผม VA นะครับวันนี้จะมาสอนทำประตู Nether หรือว่าประตูไปนรกกันนะครับไปดูเลย นี่ต่อจากคลิปก่อนเราสร้าง Endermite กันนะครับ นี่คือต่อจากคลิปก่อนๆนะครับ ต่อจากคลิป Endermite นะครับเราจะสร้าง Endermite ที่วาง Ender Pearl มั่วๆครับนะเราจะสร้างประตู Nether แบบง่ายๆเร็วๆอะไปดูกันเลย กดนี้จะเอาไฟแช็ก แล้วก็เฮ้ยเลื่อนไปสินะครับบล็อก obsidian นะนี่ไง Endermite เราไปสร้างแบบนี้ของต้องวางสี่แท่งนะหนึ่งเสร็จแล้ววิธีการสุดท้ายสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ